สวัสดีครับ ก็อยู่กับเกม Axie Infinity เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเป็นผู้จัดการครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเป็น Manager นั่นแหละครับ ผู้จัดการคือคนที่จะให้ Scholarship คนอื่น ก็คือเขาจะให้ผู้เล่นคนอื่นยืมตัวไป สาม ตัว แล้วก็เก็บเปอร์เซ็นต์ slp นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็เห็นเปอร์เซ็นต์ slp อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะให้ผู้จัดการ แล้วก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะให้ผู้เล่นครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการเป็นผู้จัดการก็คือต้องมี Axie ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็มีทั้งซื้อแล้วก็ breed Axie มาเพื่อทำ scholarship ครับ สิ่งที่ผู้จัดการจะต้องให้ผู้เล่นเวลาทำ scholarship ก็คือเป็นอีเมลกับ password นะครับ ผมแนะนำว่าให้ผู้จัดการทุกคนสมัครอีเมลอันใหม่มาอันนึงต่อ scholarship หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ต้องสร้าง wallet ขึ้นมาใหม่เพื่อให้ scholarship นะครับ เราใช้ wallet อันแรกอันเดียวของเรา แล้วก็ผูก wallet ของ scholarship ไว้ในนี้ก็ได้ครับ ก็คือมาถึงนะครับ ผมจะต้องสร้าง MetaMask account อันใหม่ขึ้นมาครับ ผมก็กดเข้ามาที่ตรง MetaMask นะครับ แล้วก็กดตรงสัญลักษณ์ที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ อันนี้ของผมก็มี scholarship อยู่แล้ว สาม คนนะครับ Mad Bird Mad Pig Mad Kaiju ก็ create อีก account หนึ่งครับ อันนี้ผมก็จะตั้งชื่อมันว่า Mad Panda นะครับ พอ create เสร็จมันก็ยังจะไม่ connect นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็มาสมัครของ Ronin อีกอันหนึ่งเหมือนกันครับ ก็เข้ามา create account เหมือนกัน แล้วผมก็จะตั้งชื่ออันนี้ว่า Mad Panda เหมือนกันนะครับ จะได้ไม่งง พอเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่า account Ronin ของเรากับ active account Ronin ที่เรามีอยู่ตรงนี้มันคนละ account กันนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะให้กด log out ผมก็จะกด log in ใหม่นะครับ แล้วผมก็จะไม่ log in ด้วยอีเมลของผม ผมจะไป log in ด้วย MetaMask ครับ ซึ่ง MetaMask ของเราตอนนี้ก็เป็น Mad Panda อยู่ครับ แล้วก็ sign มันเพื่อที่จะ connect MetaMask ของ Mad Panda เข้ากับ Marketplace ของ Axie ครับ เสร็จแล้วก็ให้ตั้งชื่อ scholarship อันนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่า Mad Panda Madfam ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมี account MetaMask ของ Mad Panda แล้วก็ account เอ่อ Ronin ของ Mad Panda อยู่ในเครื่องเรานะครับ อันนี้เวลาเราให้ account scholarship ไป scholarship ก็จะไม่สามารถเปิด wallet ได้ครับ เพราะว่าเขาจะไม่มี seed phrase เราก็มา set up email กับ password นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมา create new email นะครับ password ก็เป็น password อะไรก็ได้ที่เราจำได้นะครับ อันนี้จะไม่ใช่ password เดียวกับที่เราจะให้ scholarship เรานะครับ ของ scholarship เราจะให้ password ที่จะเข้า marketplace ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ account Mad Panda ขึ้นมานะครับ เราก็กดเข้าไปที่ email ครับ แล้วก็เข้ามาใน marketplace ที่เดิมนะครับ แล้วก็ set up email กับ password ครับ แล้วก็ password นี้จะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้คือ password กับอีเมลที่เราจะให้ scholarship นะครับ อันนี้เราก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ เราก็ใส่ password ที่เราจะต้องการใส่ครับ พอใส่ password ที่ต้องการใส่เสร็จเราก็จะต้องกลับไปที่หน้าอีเมลอันใหม่ของเราเพื่อจะเอาโค้ดนะครับ สี่แปดเก้าสองสองศูนย์ เราก็ใส่โค้ดเข้าไปเลยครับ พอใส่โค้ดเสร็จก็จะเสร็จแล้วนะครับ เราก็มา activate Ronin Wallet ที่เราเพิ่งสร้างไปตะกี้นั่นแหละครับ ก็กดไปที่ปุ่มฟ้า activate Ronin Wallet นะครับ แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่ง แล้วก็กด confirm ตรง activate Ronin Wallet นะครับ พอ confirm เสร็จก็เสร็จแล้วครับ อันนี้เราก็จะมี account อันใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่า Mad Panda เป็น scholarship ของเรานะครับ สรุปง่ายๆก็คือผู้เล่นจะมีอีเมลแล้วก็ password อย่างเดียวเพื่อใช้ login เข้า Marketplace นะครับ ส่วนผู้จัดการหรือว่า Manager ก็จะมีทั้งอีเมล password ที่ใช้ login เข้า Marketplace แล้วก็มี wallet ทั้งสองอันที่ลิงก์กับ Marketplace account อันนี้ครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในหน้าของ Manager เราจะเห็นอะไรกันบ้าง ก็คือเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างด้วยการเข้ามาดูใน MadBird นะครับ MadBird อันนี้ก็เป็น scholarship อันหนึ่งของผมที่มีผู้เล่นอยู่ครับ ผมก็แค่จะเข้ามาในฐานะ Manager นะครับ ก็คือผมจะมี wallet ของ MadBird อยู่ครับ ก็เปลี่ยน Ronin Wallet มาที่ MadBird ได้เลยนะครับ แล้วก็ log out พอ log out เสร็จก็ log in เข้าไปในอีเมลของ MadBird ครับ พอ log in เสร็จมันก็จะขึ้นว่า MetaMask ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็ค่อยไปเปลี่ยน MetaMask Wallet ครับ พอเปลี่ยนเสร็จก็เข้ามาดูที่ Inventory ได้เลยนะครับ เราก็จะเห็นว่า MadBird ตอนนี้มี Axie อยู่ สาม ตัวครับ เรากดเข้าไปดูได้ในตัวแต่ละตัวเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเป็นผู้ถือ wallet อันนี้อยู่ เพราะฉะนั้นผมจะขายจะ breed หรือจะส่งตัวนี้ไปไหนก็ได้นะครับ เวลา Scholarship Login เข้ามาเขาจะไม่สามารถทำสามปุ่มนี้ได้ครับ เขาจะทำได้แค่สแกน คิว อาร์ Code เพื่อมาเล่นเกม แล้วก็มาดู Smooth Love Potion ว่าเขามีกี่อันนะครับ อันนี้ผมก็ดูได้เหมือนกันครับ ตอนนี้เขามีอยู่ พันสามร้อย อันนะครับ เขาเพิ่งเล่นมาอาทิตย์กับอีกไม่กี่วัน ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่ครับ ต่อไปผมก็จะเข้ามาใน Account MadBird ในฐานะ Scholar นะครับ อันนี้คือเหมือนกันครับ เราโชว์ คิว อาร์ Code เพื่อล็อกอินเล่นในโทรศัพท์ได้ครับ แล้วเวลาเราไปที่ Claim Token เราก็ดูได้ครับว่าเรามี slp ที่จะเคลมได้เท่าไหร่ แต่เวลาถึงเคลมได้ในตัว Scholar ก็จะเคลมเองไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มี Wallet Unlock อยู่ เข้ามาที่ Inventory เราก็จะเห็นว่าเรามีตัว สาม ตัวครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับ Scholar ก็จะ sell ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ Unlock Ronin Wallet อันนี้ไว้อยู่ ก็คือสิ่งที่ Scholar ทำได้ก็มีแค่โชว์ คิว อาร์ Code กับดูนะครับว่า slp มีอยู่เท่าไหร่ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปใน Account Madfish ของผมนะครับ เพื่อที่จะส่งตัวเข้า MadPanda เพื่อทำ Scholarship อันต่อไป ก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนใน Ronin ก่อน Log out แล้วก็ Log in ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนใน MetaMask นะครับ อันนี้จะ Log out MetaMask หรือ Ronin ก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่า Log out อันเดียวก่อนแล้วมากด Log out ดีกว่า ถ้าเกิด Log out พร้อมกัน สอง อันเดี๋ยวบางทีมันจะบั๊กได้ครับ ก็นี่ครับมาอยู่ใน Madfish แล้วผมก็จะเข้าไปที่ Inventory ของผมนะครับ ผมเลือกตัวไว้แล้ว สอง ตัวนะครับสำหรับ Mad Panda ตัวหนึ่งก็คือลูกของตัวที่ให้ Mad Bird กับ Mad Pig ไปครับ อันนี้ก็เป็นบั๊กเหมือนกันนะครับ มีการ์ด Stun แล้วก็การ์ด Discard ก็ถือว่าเป็นตัวป่วนตัวหนึ่งครับ ก็กดเข้าไปใน Gift นะครับ แล้วมันก็จะให้ใส่ Ronin Wallet ครับ แล้วก็ไปตรง Ronin Wallet แล้วก็เปลี่ยนเป็น Account ของ Mad Bird เพื่อที่จะ Copy Ronin Wallet ของเขามาครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับเป็น Madfish เสร็จแล้วเราก็ paste เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมีขึ้นชื่อ Mad Panda อยู่ ก็กด Gift เข้าไปได้เลยครับ อันนี้ผมก็แนะนำให้ดูชื่อก่อนนะครับ เผื่อบางทีเราใส่ Ronin ผิดหรือว่าอะไรมันก็จะได้อย่างน้อยเห็นว่ามันไม่ใช่ชื่อเรา เราก็ใส่ใหม่ได้ครับ พอใส่เข้าไปแล้วตอนนี้มันก็จะขึ้น transaction successful นะครับ ก็ไปที่ activity เพื่อดูได้ เสร็จแล้วผมก็จะมาใส่อีกตัวนึงครับ อันนี้เป็นปลานะครับ อันนี้ผมก็ breed มาเหมือนกัน ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ของ Axie มันช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าคนเล่นเยอะเกินไป ก็คือตัวนี้จะมีท่า Fish Hook Star Shuriken แล้วก็ Flanking Smack นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นท่า damage สามท่าที่ค่อนข้างดีอยู่ แล้วก็มีท่า Mint อีกท่าหนึ่งที่เอาไว้ remove debuff ของแทงเราครับ คือเวลาแทงเราได้ debuff อะไรมาตัวนี้ก็สามารถ remove ได้ด้วยศูนย์ cost นะครับ ก็ใส่เข้าไปที่ Mad Panda เหมือนเดิมครับ Ronin Wallet เท่านี้แล้วก็มีชื่อ Mad Panda เด้งขึ้นมา ก็กด gift เข้าไปเลยครับ ส่วนแท้งของ Mad Panda เดี๋ยวผมก็จะใส่เข้าไปในอนาคตนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ breed มาเลย ก็เดี๋ยวผมก็จะทำวิดีโอสั้นๆสำหรับ Mad Panda มาเหมือนที่ผมทำกับ Mad Pig นะครับ แล้วผมก็จะแปะฟอร์มไว้ใน Discord แล้วก็ใน Twitter ด้วย ก็ใครที่ยังไม่ได้สมัคร Discord ก็ไปสมัครได้นะครับ มันฟรีครับ มันก็เหมือน Zoom นั่นแหละครับ แต่ว่าเอาไว้ใช้เล่นเกม ผมก็มีไปตอบคำถามแล้วก็มีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับ ก็ในอนาคตเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์หลักๆที่ผมจะใช้นะครับ ส่วนเรื่องกฎของการทำ Scholarship อันนี้ผมก็จะแปะของที่ผมเขียนไว้นะครับ อันนี้เป็นกฎที่ผมคิดขึ้นมาเองบวกกับที่ไป research อ่านของคนต่างชาติมานิดหน่อย อันนี้ผมก็ไม่เคยลองทำดูนะครับ ก็ไม่รู้จะ work หรือเปล่า แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะ work อยู่ครับ หลักๆก็มีแค่บอกว่าจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แล้วก็การส่ง slp ไปจะส่งยังไงนะครับ แล้วก็กฎอีกอันนึงที่สำคัญก็คือ หนึ่ง Account สามารถเล่นได้ในกี่เครื่องก็ได้นะครับ แค่ห้ามเล่นเวลาเดียวกัน แต่ว่า หนึ่ง เครื่องสามารถเล่นได้แค่ หนึ่ง Account ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำตามก็อาจจะโดนแบนได้ครับ ฟอร์มในอนาคตที่ผมจะทำขึ้นมาเพื่อ Scholarship ผมก็จะทำเหมือนเป็นการสอบนะครับ ก็คือจะถามคำถามเกี่ยวกับเกม แล้วก็สิ่งที่ผมอธิบายไปในวิดีโอ ใครที่ตอบได้มากที่สุดผมก็จะถือว่าคนนั้นเป็นคนที่ทำการบ้านมาเยอะที่สุดแล้ว แล้วผมก็จะให้คนนั้นก่อนนะครับ ส่วนใครที่ถามว่าการ breed หรือการซื้อตัวคุ้มกว่ากัน อันนี้มันก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ บางท่านถ้าเกิดสมมุติว่าแค่อยากได้ สาม ตัวมาเล่น ผมก็คิดว่าซื้อน่าจะคุ้มกว่าครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอยากทำ scholarship หรือว่าอยากเก็บตัวไว้เยอะๆ ผมก็คิดว่าการ breed เป็นการลงทุนที่คุ้มกว่านะครับ แต่ว่าก็อาจจะเสี่ยงนิดนึง สังเกตดูครับ ตอนนี้ใน inventory ของผมก็จะมีตัวที่เป็นการ์ดคล้ายๆกันอยู่ สอง ตัวนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเอาไว้ breed ครับ อย่างเช่นก็จะมี plant อยู่ สาม ตัว แล้วก็มีปลาอยู่ สาม ตัวครับ อันนี้ก็จะเอามา breed กันไป breed กันมา ใครได้ตัวไหนดีๆ ก็จะเอาตัวนั้นมาใช้นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็จบแค่นี้แหละนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ให้กำลังใจผมมาในทั้ง Twitter Discord แล้วก็ YouTube นะครับ เหมือนเดิมครับ ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้ทั้งใน Discord Twitter แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ตอนนี้ใน Discord ก็มีคนที่ชื่อว่า Mad Cat เข้ามาช่วยตอบแล้วนะครับ คนนั้นก็เป็นพี่ชายของผมครับ เขาก็เริ่มเล่นเกมนี้มานานพอๆกับผม แล้วก็เขาก็มีความรู้ในเรื่องทั้ง Axie Crypto แล้วก็ Mining นะครับ ใครที่ถามอะไรมาใน Discord เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างไว้ใจได้เหมือนกันครับ กลุ่ม Madfam เราจะไม่มีทางให้ เอฟ เอ หรือก็คือ Financial Advice พวกการคาดเดาว่าราคาของเหรียญนี้จะเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องใน Market ที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับ เราอาจจะพูดว่าเหรียญไหนดีไม่ดี แล้วก็การแนะนำตัวใน build ของ Axie นะครับ แต่ว่าเราจะไม่พูดว่า Ethereum วันนี้จะลงไปราคาเท่านี้ หรือว่าจะขึ้นมาราคาเท่านี้นะครับ แล้วผมก็จะไม่เคยถาม seed phrase ของใครด้วยนะครับ เพราะว่าอันนั้นก็คือเหมือนกับเป็น password ของ wallet ของแต่ละคน ผมพยายามทำให้ข้อมูลทั้งหมดของ Channel นี้โปร่งใสแล้วก็เป็นกลางที่สุดนะครับ เวลาที่ผมพูดว่าผมได้วันละ พันห้าร้อย บาท ผมก็ทำให้ดูจริงๆว่าได้ พันห้าร้อย บาท แล้วก็เวลาที่ผม push trophy ไปเท่าไหร่ผมก็จะโชว์ทีมที่ผมใช้ให้ดูครับ ผมจะไม่กล้าการันตีใครนะครับว่าทีมนี้จะได้ถ้วยเท่าไหร่ ทีมนี้จะได้ถ้วยเท่าไหร่เวลาคนถาม เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่ได้ถ้วย สองพัน ขึ้นไปเขาก็จะเล่นเป็นพันเกมนะครับ ผมส่วนตัวผมเพิ่งเล่นมาประมาณ ห้าร้อย เกมใน Account นี้ครับ แล้วก็ผมก็เข้าใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะครับ มีเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็พอแล้วเพื่อใช้ฟาร์ม slp ครับ ผมจะไม่ได้อะไรจากการที่เพื่อนๆเล่น Axie Infinity นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่เจ้าของเกมหรือว่าอะไร ผมแค่ชอบเกมนี้มากๆ แล้วก็เห็นว่ามันไม่มีข้อมูลภาษาไทยเยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยพยายามมาทำ Channel นี้เพื่ออธิบายให้คนไทยเข้าใจกันครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้ อย่างเช่น Mystic หรือว่า Land เดี๋ยวผมก็จะทำวิดีโอไว้อธิบายนะครับ ว่าในอนาคตของเกมนี้มันจะเป็นยังไง ขอบคุณทุกคนที่ support ผมแล้วก็เชื่อใจผมมาตลอดนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ